สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะไปชมคลิปดีๆของพี่ปูกันเลยค่ะ พบกันอีกหนึ่งเมนูนะคะท่านผู้ชมเป็นเมนูที่ยังเบื่อน้ำพริกอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเมนูสั้นๆนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะพี่ปูยุ่งมากนะคะ ยุ่งถึงยุ่งมาก เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะคะ เราก็มีการ กินกันในบ้านเนี่ยนะคะ เพราะว่าใครๆก็รู้นะคะ ช่วงนี้ โควิดมาอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น มันทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากอยู่ในบ้านกันนี่แหละนะคะ แล้วเมนูที่มาแรงตอนนี้นะคะ คงจะไม่พ้นปลากระป๋องนะคะ พี่ปูก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ว่าเรามีปลากระป๋องมีไข่เราจะทำอะไรกินดีนะคะ วันนี้พี่ปูก็จะทำปลากระป๋องไข่ขยี้แบบง่ายๆนะคะ พี่ปูก็มีพริกขี้หนูสวนนะคะพริกขี้หนูแท้นะคะ ที่แอบหั่นนะคะ แอบหั่นไม่ให้ใครรู้เลยนะคะ เพราะว่ากลัวจะรู้เคล็ดลับในการหั่นพริกนะคะ แล้วพี่ปูก็มีไข่นะคะ ไข่ไก่อยู่สี่ฟองนะคะ จริงๆอยากได้ไข่เป็ดนะสีมันสวยเวลาถ่ายรูปแต่มันแข็งกินไม่อร่อยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นปลากระป๋องนะคะปลากระป๋องที่บี้และขยี้จนแหลกลานนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกไทยนะคะพริกไทยที่บดติดบ้านนะคะ เป็นพริกไทยแท้นะคะ เราจะไม่ใช้พริกไทยขวดที่ซื้อมานะคะ เพราะว่ามันไม่หอมฉุนนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมตาแม่ครัวนะคะ ไปดูเลยค่ะว่าพี่ปูทำอย่างไรนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ พอประมาณค่ะพอประมาณนะคะ พอกระทะของเราเนี่ยนะคะ เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ที่ล่อนไปเที่ยวหมดแล้วนะคะ ก็เริ่มจะร้อนนะคะ แต่ว่ายังไม่มากเท่าไหร่พี่ปูจะทุบไข่ใส่ไปแล้วนะคะพี่ปูกลัวไม่ทันขยี้ค่ะ เห็นไหมคะ เกือบไม่ทันขยี้เลยดูสิ ในระหว่างนี้สามารถเปิดปิดไฟได้ตามต้องการนะคะ ไม่ถูกใจก็ดับไปเลยค่ะ ถ้ากลัวว่าไข่ของเราจะสุกเกินไปนะคะ แล้วถ้าดูแล้วอุ้ยยังไม่พอใจนะคะ ยังดิบไปก็เปิดแก๊สค่ะ ปิดปิดเปิดเปิดอย่างนี้แหละค่ะ ใส่ปลากระป๋องแล้วลงไปเลยนะคะ มีอะไรยากไหมเนี่ยพี่ปูทำไม่ยากนะคะ ไม่ยาก ปิดอีกแล้วค่ะ อยากจะขยี้แค่ไหนก็ขยี้ไปสิคะใครจะไปว่าอะไรล่ะคะท่านผู้ชม พอและไม่อยากขยี้มากนะคะชอบ แค่ประมาณนี้นะคะ สาดพริกใส่ไปนะคะสาดพริกใส่ไปนะคะ น้ำมันหอยนะคะใส่เลยค่ะ อืมแค่นี้ก็อร่อยแล้วพี่ปูว่านะ พริกไทยนะคะสาดซัดเข้าไปค่ะ โรยทุกอย่างไปพร้อมนะคะพร้อมปักโหระพาไปหนึ่งยอดเอ๊ะทำไมมันเสร็จไวอย่างนี้คลิปอะไรก็ไม่รู้นะคะปลากระป๋องไข่ขยี้นะคะเสร็จแล้วค่ะมาเร็วไปเร็วนะคะวันนี้ก็ปิดคลิปง่ายๆกันเลยว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ